มันก็ไม่ค่อยมี
เร็ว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 เกิดนั่น
พี่ก๊อฟมันแต่งตัวไม่ค่อยเลิศอะตัวใช่ไหมไม่ใช่อันนี้หรอกใช่เหรอ
มันเรากูเนาะเนี่ยมันเรากู
อ่าอ่า
มันเก่า
อ่า
หรือว่าเขาไปใช้
ทำไมใครทำหางแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีแล้ว
มันเป็นเชื้อรา
จะไปหาจากไหนตอนนี้ปุบปับมากตอนแรกบอกจะใส่ชุดสีดำพอมาถึงจะใส่เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาขึ้นมาอีก
มันก็ดูเด่นดีนะเธอ
ไม่ก็จริงๆมันควรจะต้องบอกตั้งแต่ทีแรกเขาจะได้หาพ็อปหาอะไรมา
ก็บอกแล้วว่างานเกษตร
เอางานเกษตรบางทีเราอาจจะแต่งตัวเป็นเจ้าของไร่ก็ได้
ในเมื่อเขาไม่มีทอน
ฮะ
เดี๋ยวผมไปสแกนให้ครับ
อ๋อนี่ไม่มีทอน บอกเขาว่าแลกที่หลังแลกตังมาเยอะๆ
เขาไม่พกมีขนาดนั้นนะ
กระแสเรียน
บอกเขาที่หลังแลกตังมาเยอะๆ
แต่ที่จะให้เรียน
เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะทุกคน
มา
เซ็นทรัลจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ
เธอไปอยู่ไหน ช่องน้องก๊อฟชื่ออะไรคะพี่สุถาม
ไมกอบค่ะไมกอบค่ะเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะคะไปถึงงานเดี๋ยวจะไลฟ์ก่อนนะคะไปถึงงานเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องขึ้นไปบรรยายเดี๋ยวจะไลฟ์นะคะไลฟ์ให้ดูค่ะ
ไม่ก๊อฟแกลเลอรี่
ใช่ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยค่ะ เราจะไลฟ์ให้ดูนะคะ
อันนี้ไปอะไรอ่ะ งานในผลไม้ใช่ไหมเธอ
งานของดีเมืองจันทร์เขาก็เลยให้ของดีเมืองจันทร์ไปเนี่ย
เจอพี่ก๊อฟเจเราบอกพี่ก๊อฟขยันคุยสุดจริง
เนี่ยเขาให้มันเป็นงานของดีเมืองจันทร์เขาก็เลยให้ ของดีเมืองจันทร์ไปเนี่ย
เออแล้วได้อะไรมาพี่ก๊อฟเอามาให้แม่ด้วยนะ
โอ้ยแม่มีแต่ปุ๋ยมีแต่อะไรมั้ง <laughs> มันเป็นงานที่มันพวกอย่างนี้ขายพวกปุ๋ยพวกอะไรอยู่แล้ว
แม่ ขายพวกปุ๋ยอ่ะ
งานเขาขายปุ๋ยขายอะไรอยู่แล้ว
เธอไปอยู่ไหน
อ๋อนึกว่าของกิน
ไม่มีมันไม่ใช่งานของเก
ทำไมถึง
แต่ก็น่าจะมีผลหมากรากไม้อยู่แต่ว่าน่าจะน้อยไม่น่าจะเยอะหรอก
เอาเงาะเอามังคุดมากินนะ
โอ้ยไม่เอาหรอกบ้านเราอร่อยสุด
ทุเรียนเรามีแล้ว
โอ้ยทุเรียนเอาของเขามากินมาเหอะของเราไม่อร่อยเลย
แล้วเขานึกยังไงเขาจะมาอีกล่ะท่านพี่มะ
ฮะ
ท่านพี่
ก็พอดีอะไรเขาก็ไม่รู้
ไม่พอดีอะอยากจะมา
เขาธรรมดาเขาจะยังไม่มาพอดีเขาหมดอะไรนะ อะไรเขาก็ไม่รู้เขาเลยต้อง
เนี่ยต้องถามเจ๊ปอเจ๊ปอครั้งที่แล้วเอางอบที่ไหนมา ฉันสงสัยฉันอยากรู้ว่ามันใช่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันเธอ
ครั้งที่แล้วเอางอบที่ไหนมา ที่ฉันไปถ่ายสวนทุเรียนบ้าน
สวนทุเรียน
น้องมนน่ะ
ป่าคุณเอามา
อืมก็ปอแป้นก็คนเอามาแล้วเธอ
โอเคงั้นจบ
ป่าแป้น
เจ๊ปอก็ไม่รู้อีก็ป่าคุณเอามาแล้วก็คุณเอาไปคืนนี่จังฮะ
แต่ ป่าแป้นกับคนเอาคืน
วันนั้นเอามาเพิ่งเอาไปคืนก็เนี่ยวันนั้นก็ทวงก็ว่าเอาเขาไว้ไหนก็กลัวเขาจะผัง
โอ้ย
ก็กลัวว่าไปไว้ ที่โรงงานอะไรกลัวใครจะทำพัง
พี่ขายแล้วเจนลบพี่ขายทุเรียนแล้วอยากกินไหมลูก อยากกินก็มาจัน อ๋อบ้านป้าดวนอ๋อแต่ว่าใช่ละทีเดียว
มีที่เดียวเหรอ โอ้ยซื้อเก็บไว้บ้างไปชลบุรีไปอะไรอ่ะ
เออซื้อเออเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวก่อน
เอาอันเล็กๆหน่อยอันนั้นใหญ่เท่าโอ้หน้าเลยหนู
เนาะอันแบบกิมมิคที่ติดบนหัวเฉยๆเนาะ
เออน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ปะซื้อมาสักสองอันอันใหญ่อันนึงอันเล็กอันนึง เพราะยังไงเราก็อยู่กับ งานอย่างนี้อยู่แล้ว
มันวุ่นนะเนี่ยมันวุ่นนะ
ตอนแรกฉันไม่รู้จะว่าจะเอาทุเรียนมาไว้บนหัวให้ละ เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนอันนั้นอะ
เนาะลูกใหญ่ๆอะนะ
ไม้
ตอนที่เราเอางานไปตอนนั้นนะเก๋
อุ่นหน่อยเดียว
ไปไหน
อ้าวก็ที่เราเอาขันน้ำมนต์อะไรมาไว้กันไงเรามีทุเรียนหน่อยให้มันดูเก๋ๆเพราะ
อืม
ปลาพวกเนี้ย
เป็นงานทุเรียนมังคุดเงาะอะไรอย่างงี้
เรามันไม่พอเป็น ชอบเล่นของเขา เล่นได้เยี่ยมเลย
สั่งเสื้อราคาถูกมาอีกแล้ว
อุ้ย600ลายสวยมากดูดิ ไหนลองกางให้อาจารย์ดูสิ
เล่นแล้วมัน
ให้ไอ้ตัวเนี้ยไม่มี
อุ้ยสวยมากพี่กับดูลาย
อุ้ยราคาถูกตัวละ 600
แล้วกันนะ
เลิศ
ก็จะเล่นอันนี้มาแล้ว
เลิศดี
เออ
เลิศ
เออเนี่ย
จริงแม่ชีตาโบ
เราจะไม่มีแขวนแล้วเธอพับบ้างนะ
แม่ต้องให้เขาขนเข้าห้อง
เออ
ห้องไม่ได้หรอกรอบ้านใหม่อย่างเดียวห้องกูก็เต็มแล้วซื้อรองเท้าหลุยมาอีก3คู่เลย
เออ
กล่องพเนินเทินทึกอยู่
เออแน่จริงก็ไปไว้ข้างนอกสิ
ซื้อทิ้งสามคู่ซื้อเสื้อซื้อทิ้งห้าตัว
จริงอย่างนั้นแหละ ก็ตัวละ500 600ของปลอมซื้อได้เหรอ
ก็จะซื้อแบบเราใส่มั่งได้ด้วยก็ดีนะทีนี้เราก็ใส่ไม่ได้
แม่ก็ใส่สิ
เราจะได้ช่วยใส่
เออไปหยิบออกมาใส่เป็นฮิปฮอปอะปะ
เออผมไปรื้อเสื้ออาจารย์มาใส่ดีกว่า เยอะแยะไปหมดเลย
เออไปรื้อดิ
อย่าไปเอาไปอย่าไปใส่เอามาใส่มั่วไม่ได้นะ
ไปรื้อสิเนี่ยเสื้อลายลูกไม้เสื้ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยไปรื้อมาใส่สิ
ตายไปเลย
เสื้อลูกไม้อะไปสิไปรื้อมาสิเสื้อลูกไม้ผ้าถุงอะไปสิ
เสื้อลูกไม้หลายไม่ถึง
เออไปรื้อมาสิเสื้อลูกไม้อะ
อุ้ยลืมบอกงานเขาบ่ายโมงเขาเลื่อน
จริงเหรอก็ไม่ต้องไปก็โทรหาเขาสิ
เออ
ไม่ได้รีบหรอกนะก็ไม่ต้องไปโทรบอก <laughs> มันไม่ทัน เราเน้นเชิดอยู่แล้วถ้างานบ่ายโมงอะ ก็ให้ใครแถวนั้นเขาขึ้นบรรยายไปก่อนเยอะแยะคนที่มีความรู้อะ
เดี๋ยวเขาโพสต์ด่าเราล่ะ
เออโพสไปสิไม่เป็นไรหรอกเพราะกระแสตอนนี้แล้วมันก็นี่อยู่แล้วมันก็อยู่ที่รังสิตอยู่แล้ว กระแสตอนนี้มันก็อยู่ที่รังสิตหมดแล้ว
มือช่างสวยพี่สุบอกคิ้วสวย
อ้าว มือสวยแล้วหน้าไม่สวยเหรอคะ
มันอยู่ที่นางแบบค่ะนางแบบสวยทุกอย่างก็จบ
แต่ไม่ใช่นางแบบคนนี้ค่ะจบ
อ่ะ
อันนี้พูดถูกค่ะแต่มันไม่ใช่นางแบบคนนี้ค่ะ
แรงอยู่นะ
นางแบบสวยค่ะแต่ไม่ใช่นางแบบคนนี้ค่ะ
เออให้คิ้วมันดูมีมิติมีอะไรบ้างไม่ใช่ให้มันแบบดูแบบโดดโดดเข้มเข้มแข็งแข็งแต่งหน้า
เออจริง
หอยนี่ดูก็แก
เพราะหน้า
แต่งหน้าฉันคิ้วข้างหนึ่งสูงคิ้วเครื่องหนึ่งต่ำ
เรามันก็แข็งอยู่แล้วคิ้วเขาให้มันดูอ่อนดูอะไรบ้าง
ดูดิ ดูเฉดจมูกให้แม่ดูสิ
ยัง <laughs> จมูกโด่งมาก เฉดสะโด่งเลยอะค่ะของจริงไม่ได้โด่งอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันบอกก่อน
ฉันจะออกไปพบผู้คนเขาจะว่าฉันติดเฮโรอีน
<laughs>
แต่แม่มองสิที่นี่เขาไม่ออกมา
อะไรยังไม่กล้ามานะ
ใครกัน เมาส์กันไปเรื่อย
เออชอบเมาส์เนี่ย เห็นไหมล่ะ สมาคมแม่บ้านอะเนาะ มาเจอกันทีไรก็เมาส์
แม่บ้านทหาร
หายแล้ว
งานแต่งฉันจะมาแต่งหน้าใช่ไหม
อะไรนะคะ
งานแต่งฉันจะมาแต่งหน้าใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะงานแต่งฉันต้องแต่งตัวของดิฉันเองค่ะเพราะฉันเป็นญาติทางฝ่าย
มีหอย
เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าสาวไม่มีญาติค่ะ แต่ที่รู้ถ้างานแต่งคือป้าโอ๊ตน่าจะเป็น <laughs> จะตัดเต็มเลย ผมน่าจะนู่นน่ะยกกระบังสูง ยกกระบังสูงกว่าแม่ค่ะ ยกกระบังสูงกว่าที่เราเห็นนะกว่าเจ้าของหอ น่าจะเป็นแบบผ้าไหมเลยอ่ะ แต่งานแต่งเราจัดที่นี่เหรอเราจัดที่สนามกีฬาเหรอ
ส่วนนี่ถุงใหญ่นะ
เพราะมันคนมันไม่พอไงคนมันเยอะ ปิดสนามกีฬา สนามกีฬาไม่ใช่สนามกีฬาจันทร์นะสนามกีฬานี่เลยกรุงเทพเลย
เอาแต่รับแต่ VVIP ค่ะ
ปูปะเตมีขายตั๋วเนาะ <laughs> งานแต่งจะขายตั๋ว
มีแต่แบบ
ไม่เอาอะไรลูก
มานี่เลยถุงทองเมียว
งานแต่งจะขายตั๋ว
เมียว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  ก็ไอ้ตามมาเอานี่ฉีดใส่ให้น้องหน่อยปะ
อะไร
เอาแล้วทำไมเขาไม่มาฉีดเลย ไม่ได้ฉีดยาฉีดยุกอะไรให้เราเลยเหรอ
ฉีดแล้วแต่มันต้องฉีดมันยังไม่ได้
กี่เดือนแล้วเนี่ย
นา
ต้องดู
โนมูดหรือเคลียร์ตัวนี้เลย
มาลงมานี่ไงขวดใสๆนี่ไงนี่นี่ขวดใสๆเนี่ยฉีด
อันเนี้ยคือฉีดได้เลย
ใช่ ใช่อันนี้มัน
เออมาร้องมาอยากฉีดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นแห้งอันนี้เป็นแชมพูแห้ง
มา
ยังไม่ต้องอาบ
อาจารย์มา
มานี่ซะ
ค่อยๆนะฉีดใส่หู ตรงหูกับตรงหาง อ๋อ
โอ้อันนี้นึงนะคะ
ของเจ้าของใช่ไหม
ตรงหางอะลูกฉีดไป
ฉีดแล้ว ชุ่มๆนิดหน่อย
เออถ้ามันไม่หายก็กรอกเข้าปากมันไปเลย
เอ้ยว่าลูกแม่ไม่ได้นะ ถุงทองถุงทองคะ พามันเข้ากระบะทราย พี่แพรรี่จมูกสวยมากขอบคุณค่ะ
เช้าโดนไม้หนึ่งที
ไลค์ค่ะ ไปหาชม
ต้องตีมันต้องฝึกมัน
ดิฉันไลค์จมูกค่ะ
อุ้ยดูตอนนี้ หมดแบต
จมูกโดยคุณหมอก๊อฟค่ะ
แบตหมด
จริงครับผมรับตาค่ะอาจารย์ เอออีตัวนั้นมันเล่นน้อยมากเลยอีตัวที่เอามาฉีดน่ะนะโหเล่นแบบสุดๆไอตัวนั้นแบตหมดไปแล้ว มันคือพันธุ์อะไรอาจารย์
มันกินไง
มัน เออมันผสมไอแมวขาสั้นเนาะ คอกเดียวกันหมดเลยเหรออาจารย์ คนละที่ เขาให้มาฟรีใช่ไหมเนี่ย
ไม่เจาะตัวตั้งนี้แหละ นี่เด้งเด้งนะไม่เด้งเด้ง
จุกเลยได้ยินว่าให้มาฟรี
อืมเขาให้มาฟรีใช่ไหม
กีตาสวยมากอุ้ยไม่ต้องชมนางหรอก
เขาให้มาฟรีใช่ไหมฉันรู้
กีตาสูงค่ะ
แมวแบบเนี้ยได้ฟรีใครซื้อมาก็โง่เนี่ย
กีตาฉันสูงข้างนึงต่ำข้างนึง
เนี่ยแมวแบบเนี้ยต้องเขาได้กันมาฟรีทั้งนั้นแหละใครซื้อมาก็โง่
ขอดูแมวหล่อนหน่อยสิ
แมวฉันเป็นแมวนี้ค่ะแมวผู้ดีผู้ดีค่ะ
เอามาดู
เขาเป็นแมวป่า ไม่ได้แมวแบวแบวน่ารักงี้หรอกโหตัวเองก็ไม่ใช่จะแบวเลี้ยงแมวแบวจ้ะ จะเลี้ยงเมนคูนค่ะแมวป่า
แมวที่เขาแบบหาบ้านให้น้องค่ะอย่างนี้เหรอ
<laughs> หาบ้านให้น้องค่ะอย่างเงี้ย เออแมวตัวเองตัวละพันกว่าบาทมาพูด แมวเรา สอง
แต่งหน้าฉันเหมือนฉันจะไปเล่นงิ้วอ่ะ
แมวเราเนี่ยสองตัวเนี่ยมะยะแม่เท่ากับทุเรียน10 ตันนะจะบอกเลยแมวเนี้ย สองตัวทุเรียน10 ตันแล้วจะบอกเลย
สองตัว
เท่ากับทุเรียน10 ตันนะ
อยู่ด้วยกันแล้วเหรอลูกอันนั้นเนี่ยอะไรละอะไรละเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะอ้วนกลมกว่าเยอะเลย
จะบอกเลย ทุเรียน10 ตันนะเธอคิดดู
เล่นแล้วเหรอลูก ถุงเงินกับถุงทองอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
ทุเรียน10 ตันอ่ะ
ถุงเงินกับถุงทองเล่นด้วยกันแล้วเหรอแล้วถุงปุ๋ยล่ะ
โอ้ยนี่อิจฉาเขาเนี่ยเดินมาเนี่ย ไม่เล่นกับน้องกับนุ่ง เป็นหมาขี้อิจฉาเลยอ่ะ ปุ้มปุ้ยอ่ะถึงว่าไม่เห่าฉันเลยกลัวฉันไม่รักก็สิวันเนี้ยพอวันฉันมาไม่มีแมวนะอู้เห่าฉันไล่ฉันกลับ พอมีแมวไงกลัวฉันจะไปรักแมวกว่าไง
น้องตู
เนี่ยเดี๋ยวปุ้ยปุ้ยปุ้ย
น้องตบน้ำดิ
ปุ้ยอย่าทำน้องนะลูก
ปุ้ยขยุ่มไปเลย
ไม่ทำหรอกเขารักกันแล้ว
ปุ๋ยไม่ถามว่าน้องไอ้ตบหน้าวันนั้นใช่ตบหน้าตบหน้าไอ้ปุ๋ย
ตบไปเลย
วันนั้นบอกตู่เลยน้องตู่เลยก็ตบโป้มา
มันมองไว้มันมอง
ตาถ่ายรูปมันหน่อยสิสวยๆสิ
มอง
ผมเติมอยู่
มันมองมันมอง มาแต่มองตาม มันร้องเมียวร้องเมียวอะไรแถวนี้แล้วลูกเอ้ย
ฉันเป็นคนใฝ่สูงฉันจะมองต่ำได้ไง
ร้องเมียวร้องเมียวอะไรแถวนี้แล้วลูกเอ้ย
ในบ้านมัน
มองบนนะคะ
ในบ้านมัน
มองบนนะคะท่าน พี่ตากี่โมงแล้วอะคะบ่าย 2ยัง
บ่ายโมง 27 นาทีครับ
โอเค
ในบ้านมันยังเดินในบ้านมันยังนอน
บ่ายสองออก
อุ๊ยดีๆ โอเค
เอ๊ะ ตาไปเอาโทรศัพท์ในห้องนอนมาถ่ายสองตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวเพื่อไปถ่ายตรงลงด้วยเหรอ
น้องตบไหน
มันจะอุ่นขาหมดในเจ๊ทุเรียนนั่นแหละ
น่ารักนะไม่ได้นะคะท่าน
น้องวันหน้ามีคง
ฉันไปแซวเว้ยตลกมากแล้วมี FC มากดไลค์ ไอ้ฟอร์ดมาลงบอกว่ายายคิดถึงใช่ไหมฉันบอกจะไม่ให้คิดถึงได้ยังไงอ่ะก่อนกลับเขาเอาเงินใส่ตะกร้าตั้งปึกนึงแล้วบอกว่ายายเอาไปซื้อหมากกิน <laughs> ยายก็จะคิดถึงสิ ฉันก็ไปแซว บอกว่ายายคิดถึงแพรรี่บอกไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะก่อนกลับเขาเอาเงินไปใส่ในตะกร้าตั้งปึกนึงแล้วบอกให้ยายไปซื้อหมากกิน
บอเนี่ย
ฉันก็บอกว่าหมากน่ะนะเงินในตะกร้าน่ะซื้อหมากได้10 ต้นเลยนะน่ะ
แรงมาก
อ่าโอ้ย
ลองบลูก
หนูอยู่เฉยๆนะลูกโอ้ย
โอ้ยลอยหัวดอกแบบ
ลองไปได้ไหม
มีทุเรียน
ไม่ได้ซื้อหมากธรรมดานะซื้อสวนหมากเลยนะน่ะมองบนที่แพรรี่ใส่เงินไว้ในตะกร้านั่นน่ะ
ก็บอกว่า
บอกงี้เลย FC ขำกันยิ่งกว่า
ซื้อน้ำ
เฮ้ยปุ้ยอย่าอยาก
แล้วเขาบอกว่าพี่ก๊อฟอย่าพูดอย่างนี้นะฉันบอกอ๋อดิฉันเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นค่ะฉันก็พูดอย่างนี้เลย จบใครจะทำไม
ถ่ายวิดีโอสิถ่ายวิดีโอดิ
ในบ่อเลย
อุ้ยมันก็
ถ่ายวิดีโอสิ
มองไปนะคะ บอกว่ามีพยานค่ะคุณลุงเห็นกันหมด เงินที่อยู่ในตะกร้าน่ะเป็นเงินที่สามารถซื้อสวนหมากได้ทั้งสวนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไหนๆเอามานี่สิแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะโทษเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายเองมานี่มานี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปก่อน
นี่มานี่เอามาถ่าย
เดี๋ยววันนี้อุ๊ยน่ารักจังเลย เดี๋ยววันนี้จะไปไลฟ์สดกันที่ เซ็นทรัลจันทบุรีที่
นี่แล้วถ่าย
TikTok พี่ก๊อฟนะครับ ไม่ยากค่ะไม่ยากเครื่องสำอางล้างออกง่าย
ถุงเงิน
เพราะว่าเป็นสีโจตัน
อาถุงทอง
สวัสดีทุกคนเลยครับ
อาถุงเงินกับถุงทองอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราแกไปถ่ายรูปแมวก่อน ใช่ไหมคุณตลกเนาะที่ฟอร์ดเอาลงอ่ะ คุณยายบอกคิดถึงพี่แพรรี่ไงฉันก็เลยบอกว่าใช่ค่ะคุณยายต้องคิดถึงเพราะว่าก่อนกลับพี่แพรรี่เอาเงินใส่ลงไปในตะกร้าหมากค่ะ
โอ้ยอยู่ด้วยกันได้แล้วเหรอลูก
หนึ่งปึก แล้วพี่แพรรี่บอกว่าเอาไปซื้อหมากกินนะคะคุณยาย
โอ้ย ถุงเงินกับถุงทองพี่ก๊อฟเมาใหญ่
<laughs> แซวค่ะแซวดิฉันแซว
อาถุงเงินไม่เล่นกับถุงทองนะลูก
ฉันก็บอกว่าเงินในนั้นเนี่ยมันซื้อหมากไม่ได้ค่ะแต่มันซื้อได้สวนหมากเลยค่ะ
อ๋อดูถุงเงินเขามอง <laughs> ดูถุงทอง
เห็นน้องแมวเหรอ
มาบอกว่าไม่เล่นฉันจะเล่นเออเป็นพี่น้องกันเราเดี๋ยวไปดูในใบก่อนใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้เนี่ยใครเกิดก่อนไม่รู้
อุ้ย สวัสดี 1,300 คนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูใบก่อน
มันได้กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยใบมันอยู่ไหนเนี่ยจ๊ะ
เอ อถุงเงินกับถุงทอง
มีใบ cer มาด้วยเหรออาจารย์
มีค่ะ
มันเป็นแมวต่างด้าวมีใบ cer อะไรใบ cer ปลอมสิ
แรงมากว่าฉันแมวต่าง
แมวเป็นแมวต่างด้าวจะมีใบ cer คุณขา
อย่าทำร้ายกันค่ะลูก
FC ขำใหญ่เลย
อาถุงทองมาแม่เลย
แมวเป็นแมวต่างด้าวมันจะมีใบ cer จากไหนล่ะเขาทำใบ cer ปลอมเปล่า
แต่ของให้รักมันนะก็สวยนะ
แมวเป็นแมววัดแมวอะไรไปเก็บมาแล้ว
อันนี้เอา เร็ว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 
มาสถาปนาเป็นแมวแพงแมวอะไร
นี่แหละ
ว่าเขาจะไปส่งน้ำนะ
อยู่นี่แหละ
เอาก็อยู่กันเป็นพี่น้องกันแล้วเออ
แมวเนี่ย
แมวเป็นแมวต่างด้าว
เห็นแล้วชอบจ้ะ
เออเอาละเอาละอย่าอย่าทะเลาะกันนะ หนูไม่เอาลูก
ตบน้อง
อย่าทะเลาะกัน ถุงทองอย่าทำพี่นะ
เดี๋ยวก๊อฟจะไลฟ์นะครับที่ต่อก๊อฟ
เขามาก่อนเธอนะเอาละเอาละเอาละ เออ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 เอาละเอาละตึก
เดี๋ยวตอนที่พี่แพรรี่ไปถึงเซ็นทรัลเนาะ
เอาสู้สู้
ตึกเอา
สงสารเนาะ
น้องสู้เลย
สงครามได้เริ่มต้นแล้ว
เอาน้องสู้เลย
เขาสนุกกันใหญ่เลยนะเอาดีๆแต่ว่างานเนี่ยจะเริ่มแล้วบ่าย
สงครามได้เริ่มแล้ว
2เนี่ยต้องไปแล้ว
อย่าตบน้องสู้เลย
ปุ้ยไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยเป็นกรรมการ
แต่ว่า ก็ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
ปุ้ยห้ามน้องลูกไปปุ้ยห้ามน้องหน่อยไปเดี๋ยวทะเลาะกันเร็ว เออ
ห้ามอะไรเลยดูปุ้ยวิ่งออกมาข้างนอกกันนะกลัวนั่นน่ะกลัวแมวตบหน้านั่นน่ะ
กระตัวตัวนี้ตบจริงแน่วะนะ
มาค่ะมาต่อค่ะ มาเหยียบมา
พี่ก๊อฟเมาอะไรบ้างทุกคน
มันฉันไม่ได้เมาอะไรมากเลยค่ะฉันแค่บอกว่าที่คุณยายเขาคิดถึงเพราะว่าเธอมีใต้โต๊ะให้คุณยายเขา
ไม่จ้ะ มันเป็นแบงก์กาโม่ที่ให้ยายไป
แหมแล้วบอกว่าซื้อเอาไปซื้อหมากว่ะ ซื้อหมากได้ทั้งสวนนุ่น
มีหอยลงนะ
แต่เดี๋ยวนี้หมากพลูมันแพงค่ะคุณลูกละเป็นหมื่น
ป้าตอนนี้
หมากพลูมันแพงอ่ะลูกละเป็นหมื่น
ได้
นี่วันนะ
เงินสร้อยลูก
แล้วเงินเขามอบ
เป็นเลทลูก
ไม่ไปถ่ายคลิปไงมันน่ารักถ่ายคลิปตอนมันน่ารัก
ตอนเล็กๆก็น่ารักงี้แหละแต่พอโตมาเดี๋ยวก็ทิ้งขว้างมันเหมือนไอ้ปุ้ยอ่ะ
อุ้ยแรงนะปุ้ยมันก็อยู่กับฉันตลอด
โอ้ยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพอน้องเขาโตเขาก็เบื่อแล้ว แต่มันไม่โตหรอกแมวพวกเนี้ยขามันเตี้ย มันเป็นแมวปลอม เขาหลอกขายมาก แมวเขาหลอกขายมากก็อย่างเงี้ยค่ะคุณ
คิวหาเห็ดกันได้มั้ง
เดี๋ยวฉันจะให้ฟาร์มเขาฟ้องหล่อน
อย่างก็ว่า
เอาขายของกันแล้วเหรอเห็นกดกันดิ้งดิ้งดิ้งฮะอาจารย์
ใช่
เอาคุณไปช่วยกันซื้อทุเรียนหน่อยเด้อ ขายทุเรียนกันแล้วนะ ไปซื้อทุเรียนกันไป อาจารย์อุ้ย เจ็บอาจารย์เหยียบมาทางนี้ อ่ะให้มันเห็นไฟเห็นเฟืองหน่อย มันจะติดไว้ทำไมล่ะไฟนะ ให้มันเห็นตาฉ่ำๆวาวๆหน่อย ให้มันเห็นตาฉ่ำๆวาวๆหน่อย ใช่ไหมปุ้ยลูก นั่งรถก็ปวดขาปวดขา
นั่งรถอะไรมา
โอ้ยอีแตง อาจารย์มาค่ะ เพดานนะคะอาจารย์มองบนนะคะแป๊บหนึ่ง อาจารย์เราถึง4 โมงไหมเนี่ย หรือ5 โมง โอ้5 โมงเลยเหรอ
วันนี้เหรอ
ก็จำลงเวลาไว้เองอ่ะบ่าย 3 ถึง 5 โมง
ก็น่าจะไม่ถึงหรอกก็
ในป้ายโปสเตอร์
เอาไม่ใช่2 ชั่วโมงเหรอเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงเดียวเหรอปกติเราบรรยายชั่วโมงเดียว
ไม่ได้บรรยายเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
มาค่ะอาจารย์ เราต้องเดินงานไหม
ไม่น่าจะมี
มองบนนะคะอาจารย์
บรรยายชั่วโมงครึ่งถ่ายรูป 24ครึ่งชั่วโมง
หนึ่ง มองเพดานนะคะ งั้นหนูน่าจะได้ขึ้นรถประมาณ6 โมงเย็น โอ้ตาย จะนอนเล่นยิมแป๊บหนึ่ง
มานี่แล้วถุงทองแล้วมาหายายแล้ว เร็ว ทองเนี่ย ทอง
อาจารย์มาเพดานนะครับแป๊บหนึ่งนะ1 2 3
ทองเอ้ยเนี่ยมาเล่นกับยายเนี่ยมาเร็ว ทอง
มาจะมาดูเขาเล่นเลยนะ
อาจารย์ฝั่งนี้นะคะ
พี่เขาเล่นอีกอะ พี่เล่นแล้วไหนน้องเล่นมั้งอะ
เพดานขาอาจารย์1 2 3ทำดอลลี่ โอ้นะคะ โอ้โหเถียงกันใหญ่เลย
แต่งไม่ค่อยสวยเลย
จริงค่ะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตาเตอไม่วิงไม่แวบเลยเนาะทุกคน
ทุกคนไม่สวยเลยเนาะ
จริงค่ะ ตาไม่วิงไม่แวบเลย
รู้ รู้ว่าถ้าแต่งอย่างนี้ไปหน้าสดแล้วนะเนี่ย
ดิฉันให้ค่ะไปดิฉันท้าเลย ให้ไปหน้าสดเลย ดิฉันท้าให้ไปหน้าสดค่ะ
หน้าสดเลยเอาว่ากันไป
จะได้ออกไหมล่ะถ้าหน้าสดอ่ะ ข้างนอกขายของกันใหญ่แล้ว ลดไปเลย นั่นลดเองเลยเห็นไหม
ที่เคยเห็นว่าแกเป็นนั่นอยู่วันสองวันนั้นเงียบไป ไปทำงานแล้วก็ไป
ลดไปเลย
แกไป ลากไม้ที่
วันนี้ไปเซ็นทรัลจันทร์นะคะพี่ๆทุกคน
527 บาท อันนี้ราดำปะรหัสแรก ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนเข้าไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะ
227 เหลือ 1,000 แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
พอเลยที่เขากองโคกัน มาจะยันกองว่าแต่มาปีที่แล้วเราไม่ได้
ลูกค้าจ๋า ราดำไม่มีผลกระทบต่อเนื้อข้างในนะจ๊ะลูกค้าจ๋าถ้าใคร
อาจารย์ลืมตานะครับแป๊บนึง
เลย
อาจารย์ลืมตาแป๊บนึงนะ
ฐานี้แต่ว่าไม่มีฐานั้นติดกันเลยฐานี้ก็ต้องรอดเลย
มาว่าที่ก็ยังเด็กปูกันยันนะ
ขอทางนี้ไว้ก่อน
โอ้ เป็นจุดเที่ยวมากใหญ่มันอีกสูงจัดแต่ว่าฝนตกก็ไหลหมดแล้ว มันเด็กปูกัน
ยังไม่ได้ปูที่อันนี้แม่ขางที่บ้านแค่ยังไงบ้านยายน้อยนะ
บ้านตา
เอ๊ะตอนที่ตนาเขาหาฟัน
ไปหามาดู
ช่วยคนติดคนตาล่างก่อนนะคะ
หายายอะบอกก็ยายยายอุ้ม ยายอุ้มโอ้ลูกให้ยายแป้ง
เราไม่ดูก็ใช่เราดูไปเสียวัน
ขนตา